ขออาราธนาบารมีหลวงพ่อทอง ช่วยปกปักรักษาพ่อแม่พี่น้องลูกหลานไทยด้วยนะครับ เพิ่มทรัพย์อยากมีเงินนับ เราต้องไปกราบหลวงพ่อทอง อยากชวนพ่อแม่พี่น้อง ไปกราบหลวงพ่อทอง ที่วัดบ้านไร่ วัดหลวงพ่อคูณ บารมีคำจุนเกื้อกูลพี่น้องไทย หลวงพ่อทองศิษย์เอกหลวงพ่อคูณ ท่านบวชเรียนเขียนอ่านชัดเจน ตั้ง
สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามกับ Channel รีวิวพระนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำการแกะนะฮะเอารายการลุ้นเนื้อแล้วก็ส่องความสวยให้ชมกันนะครับกับเหรียญรุ่นปาฏิหาริย์สองนะครับหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะครับตำบลกุดพิมานอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาครับเหรียญรุ่นนี้จัดสร้างโดยคุณเอพุทธศิลป์นะครับซึ่งคุณเอพุทธศิลป์นะครับหลายท่านน่าจะรู้จักดีนะครับใครที่ เล่นหลวงพ่อพัดวัดให้ด้วนนะครับท่านจะรู้จักว่าเสมาแปดรอบนะครับและเสมาร้อยปีหลวงพ่อพัดวัดให้ด้วนนะครับเป็นพระที่คุณเอพุทธศิลป์เป็นคนจัดสร้างนะครับและราคาสูงมากตอนนี้นะฮะมาในกล่องของ พี เอส จี เอ นะฮะก็คือบริษัท พี เอส จี เอ นะฮะคุณป๋องสุพรรณการันตีเพราะคุณเอพุทธศิลป์กับคุณป๋องสุพรรณนะเขา เป็นทีมงานเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาต แกะนะครับรายการลุ้นเนื้อชมกันนะตอนนี้เหลืออยู่ประมาณอ่าเหลือเบอร์แปดสิบเอ็ดนะเบอร์สิบหกนะครับ อ่าเบอร์เจ็ดสิบหกนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเบอร์ก่อนเนาะเบอร์ยี่สิบห้าเบอร์ยี่สิบเก้านะครับ นี่นะฮะเบอร์ยี่สิบหกนะครับเบอร์หกสิบนะครับ เบอร์สามสิบแปด เบอร์เจ็ดสิบห้านะครับเบอร์ห้าสิบห้านะครับ เบอร์ห้าสิบหกนะฮะเบอร์สิบเก้านะครับ แล้วก็เบอร์หกสิบแปดนะครับเบอร์ยี่สิบแปดครับ นะครับประมาณนี้นะครับเบอร์หกสิบสองเบอร์สี่สิบสองนะครับเบอร์แปดสิบเบอร์สิบสามนะครับนี่นะฮะ อ่าเบอร์ หกสิบหกนะครับเบอร์ยี่สิบสี่เบอร์สามสิบเจ็ดนะครับ เบอร์สามสิบเก้าเบอร์สิบแปดนะครับ ใครชอบเบอร์ไหนก็ดูเอานะครับเบอร์สี่สิบสามเบอร์ยี่สิบสามนะครับ เบอร์สามสิบเบอร์หกสิบสี่นะนะครับนะฮะ เบอร์เจ็ดสิบนะครับแล้วก็เบอร์ยี่สิบสองครับนะฮะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับแกะให้ชมสักสี่ลุ้นแล้วกันนะครับเนาะว่าผมจะได้เนื้อไหนอะไรยังไงเดี๋ยวเรามาส่องความสวยกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ชมเอาเริ่มจากเบอร์ยี่สิบสองก่อนเนาะ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ชมนะครับ เรามาดูกันว่าผมจะได้เนื้ออะไรนะครับ มาดูการเหรียญรุ่นนี้นะครับเก็บได้ลูกค้าสวยๆนะครับอ่าเดี๋ยวมาลุ้นพร้อมกันครับผม เปิดขึ้นมาครับเปิดขึ้นมาครับโอ้โห เหรียญหายนะฮะเหรียญอยู่ข้างในนะครับอ่ะ มานะครับลุ้นดีกว่าครับ เปิดขึ้นมาครับเป็นเนื้ออะไรเอ่ยโอ้โหดำๆมานวะไหมหรือทองแดงรมดำพิมพ์รูปไข่เต็มองค์ครับผมนะฮะ เป็นเหรียญเจริญพรล่างครับนะครับ เอเป็นเนื้ออะไรเอ่ยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดเลยครับ ตัดชมเลยฮะนะครับนี่นะครับ เก็บก่อนนะครับ ตัดชมเลยครับเป็นเนื้ออะไรเอ่ยนะครับ เหมือนทองแดงรมดำนะครับ น่าจะเป็นทองแดงรมดำเป็นพิมพ์เหรียญไข่เต็มองค์เจริญพรล่างครับ ด้านหลังต่อโค้ดอะไรเอ่ยเดี๋ยว ขออนุญาตส่องก่อนนะครับ เดี๋ยวขอส่องแป๊บหนึ่งครับด้านหลังต่อโค้ดอะไรเอ่ย ต่อโค้ดดอเด็กใช่ไหมฮะ ต่อโค้ดดอเด็กสองตัวครับด้านหลังครับ นะฮะเดี๋ยวกล้องไม่โฟกัสแป๊บหนึ่งครับ ด้านหลังต่อโค้ดเหมือนจะเป็นดอเด็กสองตัวครับ น่าจะเป็นทองแดงรมดำครับเหรียญนี้ครับ คงเป็นทองแดงรมดำครับผม อันเดี๋ยวดูหน้าหลวงพ่อสักนิดหนึ่งครับ หน้าสวยๆครับนี่ฮะหน้าสวยๆคมๆครับ ตรงสังฆาติหลวงพ่อก็ต่อคำโค้ดวบวบรนะครับก็คือย่อมาจากวัดบ้านไร่นะครับนี่ หน้าสวยๆคมๆแบบนี้ครับทองแดงรมดำเต็มองค์ครับ นะครับสวยๆเลยนะฮะ อักขระยานล้อมรอบครับนะฮะ ครับสวยมากครับ เห็นไหมครับสวยนะ ครับส่องดูดีๆครับสวยครับ คมชัดเลยครับนี่ ผลงานเอพุทธศิลป์นี่ไม่ต้องห่วงเลยลูกค้า สวยครับนะจมูกโด่งมากครับนะ นี่จมูกพระนี่โด่งจริงฮะ พระพิมพ์เต็มองค์อย่างเงี้ยนะครับใครแกะได้จมูกสวยๆโด่งๆนี้ถือว่า ช่างคนนั้นไม่ธรรมดานะฮะ นี่คือแกะผลงานโดยช่างบิ๊กบางใหญ่ครับ ช่างบิ๊กบางใหญ่แล้วก็ลงยาโดยช่างสาวสอมงคลศรีเนนเห็นไหมลูกค้า จมูกนี่โด่งมาเลยมองเห็นแต่ไกลเลยฮะนี่ นะครับจมูกพระนี่โด่งเชียวนะครับ งานนี่นูนเชียวนะครับ เหรียญสวยจริงๆอ่ะเดี๋ยวให้ดูกันแบบเต็มเต็มนะฮะ นี่ครับเหรียญสวยมากๆครับนะฮะ เหรียญนี้รันเลข number สาม สามหกแปดเก้านะครับนี่นะฮะ รันเลขที่ด้านหลังเหรียญนะฮะ ครับ สามหกแปดเก้าครับนี่ เลข number ครับชัดเจนนะฮะสามหกแปดเก้าครับนี่ สวยครับนะฮะ เหรียญนี้นะครับใครอยากได้เนาะ ทองแดงรมดำครับเหรียญนี้พิมพ์เต็มองค์นะครับ นะฮะเดี๋ยวผมเปิดให้แบ่งปันกันไปเอาไปเบาๆเนาะเหรียญนี้เนาะทองแดงรมดำคิดว่าเป็นทองแดงรมดำนะครับคงไม่ใช่นวะโลหะนะครับ นะฮะหน้าทองแดงรมดำนะครับอ่าไปสี่ร้อยบาทครับสี่ร้อยครับเหรียญนี้ครับ ใครอยากได้อ่ะปิดไปที่สี่ร้อยบาทครับนะมีค่าส่งห้าสิบบาทนะครับ ใครโอนนะครับใครเก็บปลายทางก็ค่าส่ง เจ็ดสิบบาทนะครับอ่ะมาดู เบอร์ถัดไปเบอร์สามสิบนะครับมาดูเบอร์สามสิบว่าจะได้เนื้ออะไรนะครับ ได้เนื้ออะไรเอ่ยมาดูกันครับ เบอร์สามสิบจะได้พิมพ์ไหนฮะเขาเราจะได้ลุ้นทั้งสี่พิมพ์นะครับนะสี่พิมพ์นะฮะก็คือเหรียญไข่อ่าเต็มองค์แบบเมื่อสักครู่แล้วก็มีเหรียญไข่ครึ่งองค์นะฮะแล้วก็มีเสมา เต็มองค์นะแล้วก็เสมาครึ่งองค์นะฮะเรามาลุ้นกันนะครับ เปิดขึ้นมาโอ้โหกล่องหลุดมาเลยนะครับอ่ะ มาครับลุ้นกันครับ ลุ้นหน่อยลุ้นหน่อยครับลุ้นหน่อย เปิดขึ้นมาครับลุ้นครับโอ้โหดำดำมาอีกแล้วนะครับ ดำดำมาอีกแล้วน่าจะเป็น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 นวะไหมครับ เงาเงาอย่างนี้ นวะหรือเปล่าครับเดี๋ยวตัดก่อนฮะ ตัดก่อนครับใช่นวะไม่เอ่ย เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะฮะ อุ้ยต่อเก้ารอบด้วยลูกค้า นะครับเป็นเหรียญไข่เต็มองค์ครับ ใช่นวะไม่เอ่ย เดี๋ยวดูโค้ดก่อนนะครับ ใช่นวะไหมครับ ดูโค้ดก่อนนะฮะ โค้ดมหอนะครับย่อมาจากมหาชนวนนะครับ ตอกพิเศษด้านหลังครับมหาชนวนตอกพิเศษตอกเก้ารอบเลข number หนึ่งหก ห้าเจ็ดครับหนึ่งหกห้าเจ็ดครับมชย่อมาจากมหาชนวนนะลูกค้านะ นี่นะครับมหาชนวนนะครับนี่ นี่ฮะต่อเก้ารอบเหรียญแท้นี่ลูกค้าดูไว้เลยนะครับ หน้าพระสวยๆคมๆอย่างนี้ตอกเลขเก้าลึกๆอย่างนี้เลยลูกค้าครับ เห็นไหมครับนี่ เจริญพรล่างครับพิมพ์นิยมครับเห็นไหมฮะ มันอาจจะไม่ค่อยชัดนิดนึงนะลูกค้าเนาะนะครับเพราะว่า แสงไม่ค่อยดีครับนะแสงไม่ค่อยดีนะครับ ครับ อุ้ยหน้า หน้าหลวงพ่อนี่สวยนะครับนะฮะ สวยจริงๆครับลูกค้า ผลงานการแกะบล็อกโดยช่างบิ๊กบางใหญ่นะครับเป็นพิมพ์เต็มองค์นั่งตั่งนะครับแบบหลวงปู่ทิม วัดละหารไร่นะครับนี่ต้นฉบับเจริญพรหลวงปู่ทิมนะครับ นี่ลูกค้าดูหน้าพระก่อนสวยไหม สวยนะฮะนี่เห็นไหมครับสวยมากๆครับนี่ ลองเอียงส่องดูครับนะครับโอเคนะครับเหรียญนี้นะครับนะ เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับเต็มองค์นะครับใครอยากได้เหรียญนี้ต่อเก้ารอบด้วยนะครับ ตอกพิเศษอีกต่างหากนะครับนะอ่ะใครอยากได้เหรียญนี้อ่าเปิดไปที่นะห้าร้อยบาทครับเหรียญนี้นะครับ คลาสสิกมากๆห้าร้อยบาทครับอ่ะมาครับใครจะรับแจ้งมาเลยนะครับนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเหรียญถัดไปกันอ่ะเบอร์หกสิบสี่แล้วกันนะครับเบอร์หกสิบสี่เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันครับนะขออนุญาตแกะเพียงนิดหน่อยพอนะครับ นะครับ ก็จะเหลือไว้ประมาณ ยี่สิบลุ้นนะครับเพื่อให้ลูกค้าได้ ได้ลุ้นกันแกะให้ดูเป็นตัวอย่างของเหรียญนะครับ เหรียญสวยลูกค้านะครับ เหรียญมีอนาคตแน่นอนเพราะว่าผู้จัดสร้างนะเขาการันตีผลงานนะครับนี่คือกล่องนะฮะ ดูนะครับ เปิดขึ้นมาครับ ครับ ผม confirm ได้เลยว่าเหรียญมีอนาคตเหรียญสวยทุกเหรียญนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับเหรียญที่สามของเราครับเอ้ยเอ้ย ลงยาไหมฮะลงยาฟ้าลงยาฟ้าลงยาฟ้าทองแดงหน้ากากเงินไหมฮะเนี่ยเดี๋ยวนะครับ ทองแดงลงยาฟ้าครับโอ้ไม่ใช่หน้ากากเงินฮะ นี่ครับเป็นพิมพ์เหรียญไข่ครึ่งองค์ครับแหมตอนแรกดีใจหมดเห็นเงาเงานึกว่าหน้ากากเงินนะครับอ่ะ มาดูกันครับเป็นเหรียญไข่ เหรียญไข่ครึ่งองค์นะครับอายุยืนนะครับนี่นะ นะครับตอกกอคอนะตอกโค้ดกอคอใช่ไหมฮะนี่ ตอกโค้ดอะไรนี่ ตอก ตอกอะไรเนี่ยดอเด็กดอดอใช่ไหม อ่านไม่ออกนะโค้ด รู้แต่ว่าเป็นเนื้อทองแดงนะ <laughs> นะฮะนี่ ดูหน้าหลวงพ่อสักนิดหนึ่งครับสวยครับลูกค้า นี่เลยคมชัดเลยครับนี่ หางคิ้วซ้ายหลวงพ่อถ้าจะแกะให้เหมือนเนี่ยต้องมีรอย แผลเป็นแบบนี้ครับลูกค้าหลายท่านบอกเอ๊ะมันรอยอะไรเนาะตรงหางคิ้วซ้ายหลวงพ่อเนี่ยเป็นรอยแผลเป็นนะหลวงพ่อท่านมีรอยแผลเป็นตรงหางคิ้วซ้ายอย่างนี้แหละ ถ้าจะแกะให้เหมือนต้องแกะหางเอ่อต้องแกะมีรอยแผลเป็นด้วยอย่างนี้เลย นะ พระสวยนะครับนี่ ชัดเจนนะครับสวยมากๆครับ นี่ครับสวยครับคมชัด เส้นผมเส้นผมนี่คมชัดเลยฮะ ดูฮะนี่นะครับสวยไหมลงยาจีวรนะฮะงานคุยพื้นลงยานี่ เป็นงานพรีเมียมครับนะ โดยช่างสาวนะครับงานพรีเมียมนะฮะ สวยๆคมๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวดูด้านหลังกันนะฮะ ด้านหลังกันเป็นเนื้อทองแดงนะเหรียญนี้นะ โอ้เหรียญนี้เลขเลขน้อยด้วยฮะเลขน้อย นี่เลขหนึ่งสองแปดครับโอ้ยถ้าเป็นหนึ่งหกแปดนี่ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งกล้องไม่โฟกัสอ่ะ หนึ่งสองแปดนะลูกค้าเนาะ นี่เนาะ อ่ะโอเคนะฮะ เลขหนึ่งสองแปดนะครับหลังยันดวงหลวงพ่อคูณครับที่ระลึกนะครับครบหกรอบนะครับนี่ มีต่อโค้ดตรงนี้ ต่อโค้ดวบรด้านหลังนะครับแล้วก็โค้ด อ่า กดนะฮะกดนะแล้วก็ต่อ ตอกพิเศษด้วยครับนะฮะ นี่ครับตอกพิเศษด้วยฮะ ชัดเจนนะลูกค้า ต่อกอดอและต่อโค้ดวบรอย่างนี้เลยครับนะฮะ นะครับเลขหนึ่งสองแปดนะฮะถ้าเป็นหนึ่งหกแปดอู้จะสวยเลยนะครับพระครูวิสุทธิวิทยาคมนะฮะ นะฮะ หลวงพ่อทองสุทธสีโล วัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมาครับนี่ นะครับสวยๆนะครับสวยนะลูกค้าเนาะ นะครับโอเคนะครับนะฮะเหรียญนี้นะครับใครอยากได้นะทองแดงเหรียญนี้ฮะลงยาฟ้าลงยาจีวรครับ นะครับเลขหนึ่งสองแปดครับสวยๆคมๆแบบนี้ ใครอยากได้นะดูดูงานลงยาลูกค้า งานวิ่งเลยดูดูครับนะโอ้โห มางานลงยาเหรียญนี้ครับ เหรียญนี้สวยๆนะครับลงยาฟ้าแบบนี้เนื้อทองแดงนะครับใครอยากได้เอาเปิดให้สี่ร้อยบาทครับผมนะสี่ร้อยบาทครับอ่ะแคปมาเลยนะครับแบ่งปันกันไปเนาะเอาไปที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นเองนะอ่ะเบอร์สุดท้ายมาเบอร์เจ็ดสิบครับ เบอร์เจ็ดสิบครับเดี๋ยวแกะให้ชมกันนะครับ เบอร์เจ็ดสิบดูซิว่าผมจะได้เสมาไหมนะครับ เหมือนจะได้แต่เหรียญไข่นะ อยากเห็นเสมาจังเลยนะครับอยากให้ครบทุก เอ่อทุกเอ่อพิมพ์นะครับอยากจะส่องดูให้ครบทุกพิมพ์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเหรียญนี้จะได้เสมาไหมอ้าวถามหาเสมาเสมาก็มาเลย น่าจะเป็นเสมาเต็มองค์ครับผมโอ้โห เนื้ออะไรฮะมาดำๆนี่ เนื้ออะไรครับเสมาเต็มองค์มาแล้วครับ มานะครับเนื้ออะไรเอ่ยนะครับทองแดงลมดำหรือเปล่านะครับ มาดูกันสักหน่อยฮะ วิ ตัวพิเศษอีกแล้วครับต่อเก้ารอบครับผม เป็นอะไรครับนวะโลหะหรือทองแดงครับผม ตอกพิเศษครับ โอ้เป็นทองแดงลมดำครับลูกค้า เป็นทองแดงลมดำนะครับนี่โค้ดเขาอยู่นี่นะ นี่ครับ นี่ฮะต่อโค้ดดอเด็กครับกอไก่หรือดอเด็กเนี่ยดำๆนะฮะ ต่อพิเศษไว้ตรงนี้นะฮะด้านหลังนะครับ มีคำว่าพิเศษนะครับ ต่อพิเศษนะครับ อันนี้เลข number อยู่ตรงนี้ครับ เลข number ครับสามเจ็ดสองสองครับลูกค้า นี่ชัดเจนครับสามเจ็ดสองสองครับเลข number ครับ ชัดเจนครับที่ระลึกนะครับ ฉลองอายุครบหกรอบ พระครูวิสุทธิวิทยาคมวงเล็บทองนะครับวัดบ้านไร่นครราชสีมา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สี่หรือห้า สี่หรือห้านะอ่ะ โอเคนะครับนะสวยๆมาเป็นทองแดงลมดำ ตอกเก้ารอบตัวพิเศษพิมพ์เสมา เต็มองค์นะครับอ่าผมเปิดให้เบาๆไปที่ห้าร้อยบาทครับอ่ะมาใครจะรับ แจ้งมาเลยนะครับมา มาคุยกัน อ่าเอาอีกสักเบอร์ไหมอ่ะขออีกสักเบอร์แล้วกันอ่าเบอร์สามสิบเก้ามานะครับเบอร์สามสิบเก้ามานะครับ อยากเห็นเสมาครึ่งองค์นะจะได้รีวิวให้ครบทุกอ่าทุกพิมพ์นะครับมาดูสักหน่อยนะว่าจะได้หรือเปล่านะครับเสมาครึ่งองค์เนาะอยากเห็นอยากเห็นนะครับ นะตอนนี้ก็ห้าหกโมงเย็นละห้าโมง ห้าโมงเย็นแล้วนะครับเดี๋ยวแสงมันไม่ค่อยมีนะครับ อ่ะขอดูอ่าเสมาอีกแล้วมาลุ้นกันว่าจะเป็นครึ่งหรือเต็ม เปิดขึ้นมาถามหาเสมาครึ่งองค์ก็มาครับโอ้โหได้รีวิวแล้วนะครับ มานะครับ มาดูกันหน่อยนะครับ มาดูกันหน่อยครับเสมาครึ่งองค์นะครับ เสมาครึ่งองค์ครับมา นี่ครับน่าจะเป็นเนื้อ ทองทิพย์ครับ น่าจะเป็นทองทิพย์นะฮะด้านหลังก็เป็นยันดวงหลวงพ่อคูณนะครับ เลข number นี่จะรันไว้ตรงยันดวงเลยนะฮะ เลข number หกศูนย์สองครับ เลขหกศูนย์สองครับ ต่อโค้ดกอรอลูกค้ากะไหลทองครับ กอรอครับผมนี่ชัดเจนครับไม่ใช่ทองทิพย์ลูกค้า กอรอครับย่อมาจากกะไหลครับ ใช่ไหมฮะกอรอครับนี่ กอไก่รอลิงครับกะไหลวะฮะ ต้องเป็นกะไหลแน่เลยลูกค้าครับกะไหลทองครับขออนุญาตดูนอกกล้องหน่อยครับ เป็นกะไหลทองครับลูกค้า ไม่ใช่ทองทิพย์ครับ นี่ฮะต่อโค้ดวบร ตรงสังคตินี่กะไหลทองมันจะเงาวิบวับเลย เดี๋ยวขอดูหน้าพระหน่อย โอ้ย หน้าพระสวยๆคมๆเลยลูกค้าครับ เห็นไหมครับหน้าพระนี่ สวยๆคมๆเลยฮะ ดูขอบกระนกกระหนกครับลูกค้า งานพรีเมียมตรงนี้ครับ นี่นะดูงานครับงานสวยเลยฮะ นะครับ สวยครับนะโอเค นะครับก็รายละเอียดประมาณนี้เหรียญนี้ มีต่อโค้ดประมาณนี้นะครับนะฮะไม่มีต่อเก้าลงเก้ารอบอะไรนะครับ นะครับมีแค่โค้ดบบลด้านหน้าตรงสังคติแล้วก็โค้ดกรอตรง คำว่าที่ระลึกฉลองอายุครบหกรอบนะฮะเป็นเนื้อกระไหลนะครับ กระไหลทองนะครับแล้วก็เลขหกศูนย์สองนะครับ เท่านี้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีตอกอะไรเนี่ยตรงนี้ขออนุญาตดูก่อนนะครับ อ๋อนี้ไม่ใช่ตอกเนาะ เนี่ยเหมือนมีโค้ดตรงนี้ด้วยลูกค้า มีโค้ดอะไรเอ่ยอ๋อตอกพิเศษด้านหลังด้วยครับ มีตอกพิเศษอีกด้วยครับนะฮะโอเค นะครับเหรียญนี้นะฮะกระไหลทองนะฮะ กระไหลทองเหรียญนี้ก็เปิดให้แบ่งปันเบาๆไปที่นะครับ สี่ร้อยบาทพอลูกค้าอ่ะ เอาไปสี่ร้อยบาทพอเนาะ นะครับนี่นะฮะโอเคนะครับนะ ใครจะรับอยากได้เนื้อไหนเหรียญไหนอะไรยังไงก็เข้ามานะครับหรือจะรับรายการลุ้นก็ได้นะครับเหลือเบอร์ยี่สิบหกก็มีเบอร์ห้าสิบห้านะครับเบอร์เจ็ดสิบห้านะครับเนื้อเงินสี่เหรียญยังไม่ออกนะเบอร์เจ็ดสิบหกเบอร์สามสิบแปดนะครับ เบอร์แปดสิบเอ็ดนะครับ เบอร์สิบหกนะยังอยู่นะครับ แล้วก็เบอร์หกสิบยังอยู่เบอร์ยี่สิบห้าก็ยังอยู่ครับผม เบอร์สามสิบเอ็ดก็ยังอยู่ครับนะฮะ เบอร์สิบแปดเบอร์สิบเก้านะฮะ เบอร์ห้าสิบหกเบอร์สี่สิบสองนะครับ เบอร์แปดสิบนะครับแล้วก็เบอร์หกสิบสองนะครับ เบอร์หกสิบแปดเบอร์สองแปดเบอร์สองสามนะครับเบอร์สี่สิบสามเบอร์สามสิบเจ็ดนะครับ เบอร์หกสิบหกนะครับแล้วก็เบอร์ยี่สิบสี่ครับนะใครชอบเบอร์ไหนอะไรยังไงก็ติดต่อเข้ามาเนาะนะครับ นะครับเหลือเท่านี้แหละนะครับประมาณ สิบหรือยี่สิบรุ่นอ่ะขออีกสักเบอร์แล้วกันลูกค้ามา เบอร์ห้าสิบหกสุดท้ายนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วทิ้งทวน ขออีกสักเบอร์แล้วกันนะครับอยากได้เหรียญไหนเนื้อไหนอะไรยังไงก็นะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับอ่ะเปิดขึ้นมาครับ ขออีกหนึ่งลุ้นหนึ่งเหรียญสุดท้ายครับ หนึ่งลุ้นหนึ่งเหรียญสุดท้ายครับขอดูหน่อยครับ แสงไม่ค่อยดีโอ้ โห อู้ อู้ อุ้ยใช่เนื้อเงินไหมครับลูกค้าโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ใช่ไหมครับเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ โอ้ยอะไรจะมือดีขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวนะฮะ โอ้โห ใช่ไหมฮะ น่าจะใช่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตส่องดูก่อนแป๊บหนึ่งฮะ อันนี้โค้ดวบรนะครับ โค้ดวบรสองตัวครับเลขสองเจ็ดครับ ต่อโค้ดงองู และทอทหารครับชัดเจนครับลูกค้านะครับ งองูทอทหารเอององูคอควายครับผม นี่ครับย่อมาจากเงินทองคำครับผม โอ้โห กระดิ่งหาย <laughs> ไม่มีกระดิ่งครับโอ้โห เอาแล้วไง นี่ครับเนื้อเงินหน้ากากทองคำผมว่าแล้วไงนะครับนะเหลือเนื้อเงินอีกสามเหรียญครับมานะครับมาเนื้อเงินหน้ากากทองคำออกแล้วครับมานะครับเป็นไงครับนะพิมพ์เสมาเต็มองค์ครับ เนื้อเงินหน้ากากทองคำเนี่ยมีตอกโค้ดตรงนี้ด้วยลูกค้านะครับนะ นี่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 ตรงห่วงครับ มีตอกงองูด้วยครับนี่ชัดเจนเลยครับ งองูตรงห่วงนะลูกค้านี่เห็นไหมได้กระดิ่งละ โอ้สวยๆเลยนะครับเหรียญนี้นะใครอยากได้ก็อ่ะ เอาเปิดให้ สามพัน บาทลูกค้า มา ราคาแบ่งปันกันไปครับใครอยากได้อะแคปเลยให้เร็วให้ไวมา สามพัน บาทโอนส่งฟรีเก็บปลายทางก็ค่าส่งเจ็ดสิบบาทนะจ๊ะนะครับนะโอ้ดีใจเลยนะครับได้ หน้ากากทองคำนะครับมานะครับอีกรอบ <laughs> นะครับอ่ะโอเคนะครับขออนุญาตปิดคลิปไปกับเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับใครอยากได้เนื้อไหนที่ผมแกะมานะครับก็ลองอ่าเลื่อนดูคลิปดูนะฮะหรืออยากจะได้รายการลุ้นก็ยังมีอยู่นะครับนะรายการลุ้นก็ยังเหลือนะครับนะเปิดนะฮะแบ่งปันที่ลุ้นละห้าร้อยบาทนะครับมีค่าส่งห้าสิบบาทรับหนึ่งลุ้นมีค่าส่งห้าสิบบาทรับสองลุ้นมีค่าส่งห้าสิบบาทแต่ถ้ารับสามลุ้นก็จะอ่าโอนส่งฟรีไปเลยนะสามลุ้น หนึ่งพันสี่ร้อย บาทโอนส่งฟรีเก็บเงินปลายทางก็มีค่าส่งเจ็ดสิบบาทหรือจะเอาเนื้อเงินหน้ากากทองคำนี้ก็ได้มา ผมเปิดให้ สามพัน เนาะใครอยากได้ก็มาคุ้มเลยครับนี่เห็นไหม สวยนะนี่ครับอ่ะเดี๋ยว ส่องดูหน้าพระนิดหนึ่งฮะไหนๆก็ไหนๆละนะครับ ว่าจะไปแล้วก็นะครับนี่ ดูนิดนึงครับลูกค้าโอ้โห จมูกร้อยครับลูกค้าสวยครับนะฮะ สมกับเป็นทองคำจริงๆไม่มีคนปิดนี่ผมเลี่ยมขึ้นคอเนี่ย สวยอย่างนี้เนี่ยฮะเปิดให้ สามพัน เนี่ย ต้องแย่งกันแล้วแหละนะครับมา ใครไวคนนั้นได้ครับมา ลูกค้าสวยแบบนี้มาครับ มาครับลูกค้า มาครับ มาครับมาใครอยากได้เนาะหน้ากากทองคำหรือจะเอารายการลุ้นหรือจะเอาเหรียญที่ผมแกะนะครับก็ว่ามานะครับเนื้อเงินนะครับยังเหลืออยู่ทั้งหมดนะ อ่าอีกสี่เหรียญครับเนื้อเงินยังเหลืออีกสี่เหรียญเนาะลูกค้านะครับผมแกะได้แล้วหน้ากากทองคำหนึ่งเหรียญนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ตูมตามกับ Channel รีวิวพระต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ